อะไรลงมา
อันนี้เป็นประตูสวรรค์นะครับ นี่เป็นประตูสวรรค์ อ้าวใครจะไปประตูสวรรค์บ้างครับ มีคุณบุญสวย คุณต้า น้องป๊อก ท่านบอย พี่ติ้ม เชิญเชิญครับ
นี่
ประตูสวรรค์
รูปนี้มาอยู่ดีงามเลย
ฮะ
เมื่อกี้มาถ่ายมาจะได้
เออเอาถ่ายลงไปถ่ายเลยไป ประตูสวรรค์ครับ
เนี่ยมายืน
อืม สวยงามมาก
นี่ เมื่อกี้ขอกระยายมาจะถ่ายมาถ่าย
อืม ถ่ายถ่าย
นานๆมาที
อืม เชิญครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้คุณป้าเข้าไปก่อน
จองของนอนท่านนะ
อ้าวหันหันหน้ากลับมาเลยทุกคนหันหน้ากลับมา ผมกำลังถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
จะบนอนธาตุบ่จะถึงเมื่อบ่
อืม อ่ะหันหน้ามาทุกคน
บ่จะบนอนธาตุบ่
หันหันหน้ามาทุกคนก่อน อ่า นี่ตอนนี้ทุกคนอยู่บนประตูสวรรค์นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งกัน อันนี้วิดีโอพอแค่นี้